สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณกันต่อ มากันที่รักสามเศร้าเราสองสามคน ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในเศร้าของเขา คือคุณมีเจ้าของแล้ว หรือว่าเขาคุณเขามีเจ้าของแล้วก็ตาม ไพ่สลับได้ในการอ่านและ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป ดูให้เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะ ดูแล้วก็อย่าอินว่า ดวงนี้เป็นของคุณแล้วก็มาด่าอาจารย์ <laughs> อ่ามา มากันที่ธาตุที่สามค่ะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ หนึ่งถึงสิบหก เมษายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้จะมีทิศทางใดบ้างในความสัมพันธ์ ขอดูตัวตนของคุณก่อนไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อ่า ตัวตนของคุณเป็นเดอะฟูลเนาะ คุณอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือคนที่คุณไปดิวด้วยเขามีครอบครัวแล้วก็ได้ คนที่เคยเป็นเพื่อนกันมา มาก่อน เป็นเพื่อนกัน เป็นครอบครัวรู้จักกันก็ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่น รุ่นพี่รุ่นน้องได้นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ไพ่ของคุณใบแรกเป็น The Fool ค่ะ ลักษณะของ The Fool ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ของการคิดการเริ่มต้น ไพ่ของการเดินทาง ไพ่ของการเริ่มต้นในอะไรก็ได้ในเรื่องของความรักความรู้สึก ไพ่ของการเริ่มต้นที่จะเดินทางไปข้างหน้า ไพ่ของความคิดที่จะเริ่มต้นอะไรกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต เช่นคุณอาจจะกำลังเริ่มต้นกับความคิดของคุณเอง ช่วงนี้มีงานเข้ามาหนักเหนื่อย คุณต้องดูแลครอบครัว คุณมีภาระที่ต้องแบกรับไว้เยอะๆแยะๆ ซึ่งความรู้สึกของคุณที่มีอยู่อาจจะเป็นความรู้สึกที่เป็นรักซ้อน และมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่มีความสุข มีความหวาดระแวง รักที่เป็น เราอาจจะรู้อยู่คนเดียว เขาอาจจะอยู่ เขา เขาคนที่เรารักน่ะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ และเรา เราเป็นความรักที่เป็นความลับที่สองคนรู้กันอยู่ เออ และความลับถูกเปิดเผยหรือเปล่าในบางคน แต่ไพ่ของการเบรกพักหยุดนิ่งแล้วค่ะ ไพ่ของการไม่ติดต่อสื่อสารเบรกพักหรือ หรือไพ่ของความคลุมเครือ กลับไปไกลๆไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันอยู่นั่นแหละ บางคนยังอยู่ในเพื่อนฝูงเดียวกันอยู่บนไทม์ไลน์อยู่บน เฟซบุ๊ก คุณรักเขา รักมากด้วย ยังนั่งถือเขาไว้ในมือเลย แต่คุณก็รู้แหละว่าความรักครั้งนี้มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข มันมีทั้งปัญหา มีทั้งอุปสรรค มีทั้งความเหน็ดเหนื่อย มีทั้งความเครียด ความกังวล ซึ่งคุณอาจจะกำลังเริ่มตัด หรือตัดไปแล้ว แต่มันยังตัดไม่หมด เอ่อ อารมณ์นั้น พักกาย พักใจ พักฟื้น พักความสัมพันธ์ เพื่อที่จะเริ่มต้นกับตัวเอง แต่สิ่งที่คุณยังทำไม่ได้คือคุณยังตัดใจไม่ได้จากเขาเพราะคุณรักเขามากๆเลย <laughs> อารมณ์นี้ อารมณ์นี้อารมณ์นี้เหนื่อยเนาะกับความรักแบบนี้เหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับอุปสรรคเหนื่อยกับความรู้สึกของคนที่แบบ เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่เรารู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ในบ่วง ความรักความรุ่มหลงนี้ แต่เขามากแต่คุณก็ไม่ทำอะไรแล้วความพยายามของคุณได้สิ้นสุดลงแล้ว ได้แต่ปล่อยให้โชคชะตานำพาชีวิตค่ะอืม คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น Hermit ค่ะราศีกันนะคะราศีกันคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรือไม่ก็ราศี Moon The Moon The Moon <laughs> The Moon ราศีมีน <laughs> แล้วก็ดินผสมกันมังกรนะคะดินค่อนข้างหนาแน่นนะจ๊ะอืม อืม ความรู้สึกของคุณน่ะเขาก็เงียบคุณก็เงียบ นะ คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งต่างใช้สงครามเงียบสงครามประสาทใส่กันแต่เขาก็ บางคนทะเลาะกันเนาะบางคนอาจจะมีการเอาชนะกันว่าใครจะเงียบได้มากกว่ากันเธอไม่รักฉันแล้วเธอเงียบนะแล้วเธอทำไมอีกฝ่ายหนึ่งเงียบล่ะ อืม อ่านอกอ่านใจกันไม่ออกค่ะแต่ต่างคนต่างเอาชนะกันโดยวิธีการเงียบใครทักก่อนแพ้ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเตอร์แบบนี้มาเนิ่นนานและคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ความเป็นธรรมหรือว่า ไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยต่อให้คุณทุ่มไปเท่าไหร่ต่อให้คุณจะทำอะไรแค่ไหนเขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของคุณหรือว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แหละค่ะมีคนเข้าหาเยอะมีตัวเลือกเยอะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่คุณแค่จุดจุดเดียวก็ได้เขาอาจจะมีคนคุยเยอะหน้าตาดีบางคนเป็นที่ปรึกษาเป็นครูบาอาจารย์บางคนอาจจะเป็นนัก เป็นนักกฎหมายเป็นพวกอัยการทนายความได้ทหารตำรวจราชการได้หรือว่าเป็นคนที่มีลูกน้องเยอะแยะ ค่อนข้างหน้าที่การงานดีนะจ๊ะเขาก็คิดว่าเขามีของดีอ่าเขาก็มีของค่ะอืมคุณก็คิดว่าคุณก็ มีดีเหมือนกันนะ เพราะอย่างนั้นก็คงไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วล่ะโอเคไหมอ่ะ ไปที่คนที่คุณรักกันใครกับมารู้ละคนที่คุณรักเนี่ย คนที่คุณรักเราไปดูกันเขา เขาเป็นยังไงบ้างคะคนที่คุณรัก สามถ้วย Third Party สามถ้วย Four of Swords ใช่นิ่งๆแล้วค่ะ นิ่งแล้วเดินจากไปแล้ว พยายามเดินจากไปไม่ทำอะไรหรอกเขาไม่ทำอะไรค่ะ ช่วงนี้เขามีอีเวนต์เยอะอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เขามีความสุขดีนะ จริงๆ ถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขตามอัตภาพของเขาเลย เขาก็ไม่ได้สนใจ จะเบรกก็เบรกจะพักก็พักเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ไม่ได้ง้อไม่ได้ส่งข้อความหาก็ไม่ได้ยื้อ และเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ มีเด็กใหม่ๆที่เข้ามา เขาอาจจะไปกับเด็กแล้วก็ได้นะจ๊ะ เขาโฟกัสกับงานเงินค่ะ ใช่ โฟกัสกับความรักที่ ที่มีคน The Lover รักเยอะค่ะคนนี้ มีรักค่อนข้างเยอะ คุณไม่ใช่คนแรกที่เขารักหรอกนะ เก้าถ้วยจริงๆ หนึ่งถ้วยเก้าถ้วย The Lover สามถ้วยเด็กถือถ้วย รักเยอะ คุณไม่ใช่คนแรกที่เขารักหรอก เขาอาจจะบอกรักคนมากมายก่ายกองก็ได้ แต่เขาก็ไม่เลือกใครสักคน เขาเลือกที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third และเขาก็มีความลับเยอะปิดบังซ่อนเร้นนะ อารมณ์นี้ค่ะ อ่ะ หนึ่งถึงสิบหกเมษายนนี้ค่ะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งถึงสิบหกเมษายนนี้ความสัมพันธ์ที่เป็น third จะเป็นยังไงต่อไปจะเงียบเงียบนิ่งๆ หายหายไม่คุยกันแบบนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว Five of Pentacle ค่ะ Five of Pentacle สามดาบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ The Star คุณอาจจะดีลกับราศีกุม ราศีกุมเด่น อืม ต่างคนต่างมีทางเดินเป็นของตัวเองค่ะ ยังรักกันยังชอบกันแต่ในบางคนอ่ะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วก็ได้นะจ๊ะ ห่างกันไปนาน เขาไม่ได้ปักใจ อีกคนหนึ่งกำลังไปเริ่มต้นใหม่ แต่อีกคนหนึ่งยังกำความรักนั้นไว้อยู่ โอเคไหม หรือไม่ก็อีกคนหนึ่งพยายามที่จะหักอกหักใจกับความสัมพันธ์นี้ เพื่อเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นกับงานกับการของเขาก็เป็นได้เหมือนกันนะจ๊ะ เขาต้องการความสัมพันธ์นี้ไหมไฟ เมษสิงห์ธนู เขาต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม Page of Swords ตัดค่ะ ตัด อยากได้ต้องการ The Fool การเริ่มต้นใหม่กับชีวิตสิบดาบ Six of Cup ใช่อยากได้ต้องการแต่ไม่เอาแล้วค่ะสิบดาบคือการเจ็บแสนสาหัสยังคิดถึงกับรักตัวเองแล้วเก้าเหรียญไม่ไหวแล้ว เจ็บจนเกินบรรยาย เจ็บจนเจ็บเจ็บจนแบบมันร้องไห้อะมันทุกข์ทรมานแบบนี้มานานเกินไป ทุกวันนี้ความเจ็บก็ยังไม่ได้สั่งซาแต่ดีขึ้น บา balance ตัวเองได้มากขึ้น พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะเขาไม่ต้องการแล้วนะจ๊ะอืมเขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม จูมูน เขาไม่ไว้ใจคุณจริงใจสิสิบเหรียญเลยนะ เขาจริงใจมั่นคงต้องการ แต่ เราก็รู้ว่าเราเป็นกันได้แค่ไหนคุณรู้ว่าคุณทำอะไรกับเขา จริงใจค่ะอืม อ่า เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ต้องการการพัฒนา ต้องการความรักที่มองไปถึงอนาคตได้เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเขาอยากให้คุณกลับมาเขาพร้อมที่จะเป็นครอบครัวอยู่เงียบๆเขาพร้อมเขาพร้อมที่จะต่อสู้ไปกับปัญหาและอุปสรรคเขาพร้อมที่จะอยู่เงียบๆด้วย นี่แหละสิ่งที่เขาต้องการ อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขายังรักคุณอยู่ Six of Pentacles The Sun อ่าถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าถ้าคุณมีคนใหม่ที่มีความสุขกว่าก็ก็ไม่เป็นไรเขาก็ยังคงอยู่ตรงนี้ตราบใดที่เขายังไม่สามารถสลัดความคิดสลัดอารมณ์สลัดความรู้สึกไปได้ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกทั้งๆที่จริงๆเขาอาจจะมองดูความห่างเหินมันไปไกลกันแล้วแหละแต่ว่าใจของเขายังไม่ได้เคลื่อนย้ายยังไม่ได้แยกย้ายไปไหนแต่เขาก็พยายามที่จะรั้งตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และไปข้างหน้าคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คอยสั่งคอยสอนเป็นคนชี้แนะให้คำปรึกษาคนอื่นก็ได้ หรือเขาเองก็รู้สึกว่าในในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็คงเป็นได้แบบนี้จริงๆต่อให้จะต้องเดินไปหรือต่อให้ยังคงอยู่ความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้มีความสุข โอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ